เด้อ แมงขี้หอยจูบว่าจะเป็นหอยจูบแมงขี้โพมเพิ่น ขี้โพมอยู่เขียด เขียดที่เพิ่นอันนี้มีก็ก็มีบักกะบกในบักทั่วจังนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาส่วนใหญ่จะเป็นเขียดแบบ ปลาแม่แม่น้ำโขงปลาบ่สิเป็นไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงกบนาก็มีเด้กบนาเพิ่นครับ คือกบนาเท่าจังซี่นะพี่น้อง กระปูแดงพี่น้องกระปูแดงคันเอาแต่ตัวเมียเพิ่นขายกิโลละสองร้อยบาทเด้อพี่น้องส่วนเท่านี้แต่ว่าบางเจ้าเพิ่นก็ขายบ่คือกันเลยนะพี่น้อง ตัวผู้เพิ่นก็แยกขายตัวเมียเพิ่นก็แยกขายจังซี่นะครับ ตัวขายบ่คือกันว่าอันนี้กระปูนาครับผมนี่ กระปูนาหลายแฮงบรรยากาศของอยู่ของกินบ่สิเป็นแมลง หัว บายจังซี่นะพี่น้องเอ้ยบักว่าสิเป็นไข่มดแดงเป็นกองด้วยหนังกระปู กระปูที่เพิ่นเฮ็ดเป็นไม้เหียบนี่นะครับ ไข่มดแดงยังมีหลายเด้ครับพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงเพิ่น บรรยากาศครับในยามเช้าๆนี่ หลายแฮงบ่สิเป็นกระปูที่เพิ่นเฮ็ดเป็นไอ้นี่บักเกาลัดผู้ใดเคยกินแหน่พี่น้อง บักเกาลัดเพิ่น โอ้ยปลาไหลพี่น้องปลาไหลเต็มเลยปลาไหลเพิ่น ปลาไหลตัวใหญ่แฮง แมงดานาแมงดานาพี่น้องผู้ใดเคยกินไหมครับแมงดานาหนูนาจังซี่พี่น้องของอยู่ของกินเป็นหลายแฮงผักนางสมบ่ว่าจะเป็นกระปูนาหอยจูบจังนะครับ แต่สะอ้อนพี่น้องไข่มดแดงก็มีหลายบ่ว่าจะเป็นกระปูที่มันใส่ถุงเหนียวจังผู้ใดเคยกินพี่น้องเหนียวเอาไปใส่แกงไปใส่นี่นะครับผมตัวเหนียวเพิ่น พอเราเริ่มหิวแล้วครับผมส่วนตอนนี้ขายของดี
หลายอย่าง
กระปูรองก็มีพี่น้องว่ากระปูรองหนังกระปูรองหอยจูบบักกะบก ช่วงนี้แม่ค้ามาบ่ค่อยหลายปกติสิเต็มที่เลยครับผม
นายสมดีทันสู
นี่ครับหนัง
ว่าที่นายกตำบลหวางผู้สมัครหมายเลข
โอ้ยพี่น้องเลย มัก
เพราะว่ากระดูกมันทับเส้นไว้
ผักมีเป็นผักหอมอย่างผักซีลาวนี่พี่น้อง ผักซีบักกระปูนาที่เพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเพิ่นน่ะก็ได้เคยเห็นพี่น้อง กระปูเพิ่นเพื่อกระปูเป็นเขียดหมูเฮ็ดนางฟ้าแต่สะอ่อนได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกระปูก็มีหลายครับบ่ว่าจะเป็นกระปูช่วงนี้ฤดูกาลกระปูแรงกับปูนามันก็อีกแบบนึงนะครับ อันนี้กระปูนาเพิ่นเฮ็ดเป็นใหม่เลย ผู้ใดเคยกินช่วงนี้มันมันนะผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไปย่างไปนี่นะครับผม
สองครับ นี่มันจะคลายเส้นเอ็นเลย
บรรยากาศผู้สนับสนุน โอ้ยพี่น้องเลยว่ากระปูด้วยเป็นใหม่เป็นเป็นใหม่เห็บใหม่ใหม่ใหม่ในยี่สิบบาทครับผม พร้อมเอาไปเลยพี่น้อง โอ้ย ยายยายเยาอะไรยังแน่เนี่ยเนาะครับ ผักล่างสมก็มีครับผม ส่วนนี้ว่าสิเป็นปลา ปลาว่าสิเป็นกุ้งครับพี่น้อง ผู้ใดเคยกินกุ้งหลายเด้ ของอยู่ของกินเพิ่น ส่วนใหญ่จะเป็นบักหอยพวกกะปูจังซี่แหละครับพี่น้อง กะปูก็หลายหลาย บ่ว่าจะเป็นต้นเหนียวครับ เป็นเหนียวเป็นจานเลย
นั่งน้ำก็ไม่ได้
จานละห้าสิบบาทครับผม ส่วนหลายเขาเอาไปใส่แกง เอาไปใส่นี่ครับพี่น้อง บักกะบก หอยจูบเต็มเลย หอยจูบครับพี่น้อง ใครเคยกิน
หินปูนในกรวยไต ขับปัสสาวะ รักษาไตอักเสบได้
หอยจูบเป็นจานเลย
สมุนไพรทั้งสาม
เอาไปใส่แกงอ่อมก็ได้ มันจะเป็นเหนียว เป็นแม่ลัง
ใส่ในหม้อทีเดียวเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย
ปู มันเฮ็ดเป็นไม้เป็นมัดขายไปเรียบร้อย บ่มีหนีบเลย
ต้มกินทุกวัน
บ่สิเป็นแมลง
ไปเรื่อยๆครับ จนมันจืด
แมลงด้วง หมากกระบก เขียด เป็นกองเลย
พี่น้องกินค่อยกินเลย
ปูนาเป็น
ให้พี่น้อง
สุดบักใหญ่เลยครับผม
ปกติเราขาย
สี่แยกพาพี่น้องมาเบิ่งอาหารการกินครับพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ บักกะบก ว่าสิเป็นกะบกกุ้งไปส่วนทางนี้
รักษาได้ดีอย่างไร
โอ้ หลายๆ พี่น้อง มา มา มาเลาะ มาเลาะตลาดนำกันครับผม ในตลาดบ้าน
อยากได้ อยาก
ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ก็มีทุกวันอังคาร มาเลาะนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ ที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ ท่านเขียนจดหมาย แล้วก็ส่งรายละเอียดสั่งซื้อตามที่อยู่ได้เลยนะครับ
บรรยากาศตลาดบ้านนาดยามเช้าๆ ครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาว ของอยู่ของกิน ตลาดนัดบ้านนาดมีทุกวันอังคารเด้อพี่น้อง มีทุกวันอังคาร หลอกผักพี่น้องเอ้ย หลอกผัก หมากม่วงแช่อิ่มก็มีครับ ส่วนทางนี้ ว่าจะเป็นมะละกอครับ ของอยู่ของกินหลาย มะนาวถุงละสิบบาท ส้มผักเงินพี่น้อง หลายแฮง คะน้า ผักชีลาวจังนะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ สี่แยกพามาเบิ่งของอยู่ของกิน พากันมารอไล่เด้อพี่น้อง มีทุกวันอังคารพี่น้อง มีทุกวันวันอังคารครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นหมากกล้วยครับ ขนมข้าวเหนียวปิ้งครับพี่น้อง ของของหวานสิหลายครับผม มันยังกินเป็นกุ้ยช่ายครับพี่น้อง กุ้ยช่ายทอดครับผม กุ้ยช่ายทอดแบบสดๆ เลยพี่น้อง ชิ้น ขายเป็นชิ้นเด้อพี่น้อง ขายเป็นชิ้น ชิ้นละสิบบาทก็มีครับผม ของอยู่ของกินหลายแฮงพี่น้องเอ้ย มา มา มารอไล่ของอยู่ของกินมีหลายเด้ มวยหรือว่ากระติบข้าวครับผม ส่วนทางนี้ไข่พี่น้อง ทางบ้านกลาง หลายแฮง โอ้ย ของอยู่ของกินเพิ่นหลายพี่น้อง สะออนว่าแนวอยู่แนวกินมันครับผม หลายพี่น้อง ไข่กับไข่พี่น้อง ทางบ้านนาดจ้ะ ผัก บ่ว่าจะเป็นผัก หน่อไม้ฝรั่งก็มีครับผม บรรยากาศพี่น้องยามเช้าๆ มื้อนี้ผมมาสายแหน่จักหน่อยครับ บักตาลก็มีครับผมพี่น้อง
อันนั้นผักกระด้างหนึ่งติ่มหนึ่ง
บ่ว่าจะเป็นหมากตาล ของอยู่ของกินมันครับผมพี่น้อง อืมกบเรา กบเราสิไปเด้อพี่น้องเอ้ยกบกบไปใส่ กบมันสดแห้ง บักกอกไข่มดแดงบ่สิเป็นบักหอยครับผมพี่น้อง หอยหอยขี้กระต่ายก็มีหลายหลายของอยู่ของกินเพิ่นมีแต่สะออนเลยพี่น้องเพิ่นบอกของอยู่ของกินเพิ่นหลายแฮง บรรยากาศยามสุดเป็นสี่แยกพามาเบิ่งของอยู่ของกินครับพี่น้องผักลางสูง ก็มีผู้ใดมักเอาไปใส่แกงใช่นะครับ มักตาลถุงละห้าสิบบาทเด้อพี่น้องบ่จะเป็นมักตาล มักหอย ปลาคอจังซี่พี่น้องบ่หอยจูบก็มีเด้ หอยจูบเขียดเขียดก็มีครับผมเขียดที่เพิ่นอันนี้ให้แล้วนะ ที่เพิ่นเอา ลวกมาให้เฮาแล้วบ่ว่าสิส่วนทางนี้จะเป็น เขียดบ่ว่าสิเป็นเขียดลูกต่อครับผมส่วนทางนี้ หลายเด้พี่น้องบักกะบก ผักด่างสุ่ม และช่วงนี้มีหลายครับพี่น้อง กระปูแดงก็มีครับผมกระติบข้าวเราเห็นแต่กระติบข้าวมื้อนี้ใหญ่เราจะเอาไปใส่แหละ ปกติเราจะเอาติบกระติบข้าวเราใหญ่ๆเราบักได้หลายหนึงครับผม เท่าบักพริกแห้งครับพี่น้องบักพริกอื้อบักพริก บักพริกดิบส่วนเท่านี้บ่ว่าจะเป็นเท่าสันหนังเค็มครับผม บักถั่วดินก็ได้หลายบักถั่วดินเพิ่นบักถั่วดินบ่ว่าจะเป็นบักถั่วดินเป็นข่าเป็นขิงครับพี่น้อง ของอยู่ของกินไม้อ้อยไฟก็มีหลายครับ กระปูแดงเต็มเลยกระปูแดงกิโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับพี่น้องว่าหนึ่งพันผู้ใดจะดอก กระปูแดงเพิ่นเต็มเลยคือกระปูแดงหลายช่วงฤดูกาลเพิ่นครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นปลาไหลครับ ปลาไหลกระปูแดง ปลาหนูนาครับปลากระบกครับผม โอ้หลายแห่งหนูนาช่วงบ่ว่าจะเป็นหนูนาหนูหวายครับ หนูนาหลายพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบักกระบกข่าขิงผักหอมครับผม มาเลือกเด้อพี่น้องเด้อมาเลือกเอามะเขือก็มี เขือตำสมบ่ว่าสิเป็นบักถั่วดินหนูนาซั่นน่ะ บักถั่วดินก็มีพี่น้องบักถั่วดินนี่มันเป็นถุงโดยผู้ใดอยากได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินเพิ่นบักถั่วดินเป็นถุงถุงละสี่สิบบาทก็มีครับผมบ่ว่าสิเป็นบักพริกเนี่ย บักพริก พริกหลายช่วงนี้พริกตำส้มบ่ค่อยมีทั้งแบกมีทั้งหามครับผม เพราะว่าตลาด กระปูแดงมันครับผมช่วงตอนนี้กระปูแดงบางเจ้ามันก็ ฮะกระตัวแม่พี่น้องตัวเมียกิโลละสองร้อยบาทครับผมพี่น้องเพิ่นขายช่วงเท่านี้ กระปูแดงทั้งตัวเมียตัวผู้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับผมบรรยากาศครับตลาดนานาครับพี่น้อง หลายแห่ง กระปูแดงกิโลละสองร้อยบาทครับผมโอ้ย บ่ว่าจะเป็นบักหอยจูบก็มีหลายเลยครับผม บักหอยจูบแมงขี้โปมยังมีอยู่เด้อพี่น้อง